สวัสดีครับพี่น้องนักปั่นทุกท่าน จะพาพี่น้องไปชมอภินิหารของ3วัดด้วยกันในสมัย กรุงศรีอยุธยาที่พม่ามองไม่เห็น มีวัดอะไรกันบ้างครับ ไปด้วยกันนะครับ กับทวีศักดิ์พระนครคนเล่าเรื่องเก่าอยุธยาครับ ออกเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้ มากับแอดมินน้องเดียรวมเพื่อนปั่นนะครับ เริ่มต้นจากศาลากลางพระนครศรีอยุธยานะครับเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ใกล้เคียงโรงแรมกนกอุดมเพลสครับ ปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณสัก ไม่เกิน300 เมตรนะครับ ก็เข้าไปคล้ายๆจะเป็นท้องทุ่งนา แต่มีป่าปกคลุมนะครับ3วัดด้วยกันครับที่เป็นวัดที่มหัศจรรย์มากที่พม่าตั้งทัพมาแล้วนะครับ ผ่านไปมองไม่เห็นก็มีวัดพระนอน วัดชุมพล วัดประโดกครับ ปั่นกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องนักปั่นทุกท่าน ถ้าหากว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ เจ้าทุกพระองค์นั้นต้องไปเรียนดาบที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ หรือจะเรียนเวทมนต์ต่างๆ อาคมต่างๆ ต้องมาเรียนที่วัดประดู่นะครับ ก็มีเรื่องราวจากคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น หรือแม้กระทั่ง คนกรุงศรี นะครับ แล้วก็ทางต่างๆหลายๆทางนะครับ ก็เราก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาชมประวัติด้วยนะครับ ปั่นกันไปเรื่อยๆครับ จนถึงแล้วพี่น้องนักปั่นทุกท่านนะครับ อากาศ วันนี้ดีมากครับ เพราะว่าเป็นวันเข้าพรรษา นะครับ มี คนแถวนั้นเล่าว่า ในตอนวันพระนะครับ ก็มีเสียงหมาหอนอยู่ประจำนะครับ แล้วก็เป็นวันหวยที่จะออกนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนั้นมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ถึงแล้วครับ วัดพระนอน600 ปีนะครับ เรามาเดินชมรอบๆกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นป่า นะครับ มีอากาศเย็นมากนะครับ ทางด้านขวาของพี่น้องนั้นนะครับ ก็จะมีเจดีย์ นะครับ อยู่หน้าอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ที่สูงใหญ่ทีเดียวในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็มี ผู้สัมผัสก็ได้บอกว่าเจดีย์นี้มีดวงวิญญาณหลายดวงด้วยกันนะครับ เรามาเดินชมรอบๆกันก่อน พี่น้องนักปั่นทุกท่านนะครับ มีโอกาสนะครับ เราจะพาพี่น้องมาปั่นชมที่วัดนี้นะครับ แล้วก็มา แผ่ส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษวีรบุรุษที่วัดนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศนั้น เย็นครับ เพราะเปรียบเสมือนเป็นชายทุ่ง ลมได้พัดมาตลอดนะครับ วันสำคัญสำคัญตามพุทธศาสนา หรือเสาร์อาทิตย์นั้น ก็จะมีญาติโยมนะครับ มานั่งสมาธิมาสวดมนต์ที่นี่อยู่ประจำนะครับ ก็ ขอเชิญพี่น้องนะครับ ที่อยากจะมาชมวัดนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ก็ได้ฟังเรื่องราว นะครับ ที่เร้นลับว่าในแถวนี้นั้นจะเป็น ที่ราบลุ่มเป็นคลองด้วยนะครับ มี3วัดด้วยกัน จะ ไปมาหาสู่ได้ทางเรือนะครับ ผมเดินชมรอบๆแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเป็น แอ่งจริงๆนะครับ รอบวัด3วัดนี้นะครับ คนเฒ่าคนแก่เขายังเล่าให้ฟังเลยว่า เมื่อสมัยก่อนนั้นไปหาสู่กันได้นะครับ จนมาเกิดสงคราม นะครับ พม่า กับกรุงศรีอยุธยา ก็มีพม่านั้นได้เดินผ่านมาแถวบริเวณนี้ไม่สามารถที่มองเห็นได้ เพราะว่า เป็นเพราะว่าอะไรนะครับ และติดตามชม EP ต่อไปนะครับ ก็จะมีเรื่องราวที่ลึกกว่านี้นะครับ ติดตามชมนะครับ พี่น้องนักปั่นทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ตำรานี้เป็นตำรานอกตำราในทฤษฎี ขอบพระคุณครับที่รับฟังและรับชม